ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะ ช่อง CVI ก็ วันนี้ก็ผมมาทำไหมเนี่ยนะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ทำเนี่ยภาพหน้าปกแบบ ไม่มีอะไรนะ คือ ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง เท่าไหร่13ถึงวันที่20มั้ง13ถึง20ธันวาคมปี66เฮ้ยไม่ใช่ปี67นะ ก็ เกิดอะไรกับตลาดหุ้นไทยนะทำไมแม่งอาทิตย์เดียวเนี่ยมันหลุดไปไม่รู้หูกี่40จุดไม่รู้ถึงเปล่าแต่เยอะมาก ซึ่ง มันก็เป็น ไงมันเป็นเรื่องที่พูดได้ยากแหละ มันก็เหมือนที่ผมทำสไลด์นะ ว่างเปล่านะไร้ค่าไม่มีความหมาย สิ่งหนึ่ง ที่ผมจะบอก กับทุกคนเสมอนะ ต่อให้คุณจะวิเคราะห์เชิงปริมาณหรือว่าวิเคราะห์เชิงคุณภาพ ได้บริษัทที่ยอดเยี่ยมเลย บริษัทที่ดีนะมีความได้เปรียบในการแข่งขันมีข้อเด่นจุดแข็งโอ้โห สุดยอดแห่งนวัตกรรมของโลกหรืออะไรก็ตามแต่ ต่อให้ บริษัทที่คุณวิเคราะห์เนี่ยมันจะโคตรน้ำดีเลยโคตรจะดีที่สุดในจักรวาลอะ แต่เมื่อไหร่ที่นะผู้บริหารเนี่ย เป็นคนไม่ซื่อสัตย์เป็นคนไม่มีจริยธรรมนะธรรมาภิบาลอะไรพวกเนี้ยจรรยาบรรณไม่มีเนี่ย ไอ้บริษัทนั้นนะที่คุณบอกว่าดีมันไม่มีความน่าลงทุนเลยสักนิดเลย ซึ่ง อย่างตัวผมเนี่ยนะก็อันเนี้ยขอไม่พูดถึงแล้วกันว่ามันเป็นหุ้นอะไรนะ ว่ามันเป็นหุ้นใหญ่หรือหุ้นเล็กอะนะ ก็ทุกคนในตลาดหุ้นไทยก็น่าจะเห็นนั่นแหละ ในช่วง13ถึง20ธันวาคมนะก็จะรู้แล้วเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่มาพูดนะ มันหลายๆอย่างมากเลยตลาดหุ้นไทยมันก็เหมือน คำพูดหนึ่งที่เขาพูดไว้อะมันแบบ ยังไงอะมันยังมีเศษขยะอยู่ใต้พรมซึ่ง ในไทยเราเนี่ยยังเคลียร์ความสะอาดไม่หมด นะมันขาดความโปร่งใสกันไปหมด ซึ่ง นะก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบนะพูดตรงๆผมคิดว่าบริษัทที่มันต้องโตหวือหวามากเลยนะแต่เขาสามารถสร้างกระแสเงินสด ให้เราตลอดได้นะในแต่ละปีเนี่ย จะโตบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้โตหวือหวาแต่ก็โตอ่ะ แล้วก็ผู้บริหารเขา เขามีความตั้งใจแล้วก็ในการ สัมภาษณ์หรือว่าการเขียนรายงานประจำปีเนี่ยก็เขียนด้วยตัวเองแล้วก็ออกมาอธิบาย นะการเชื่อมโยงกลยุทธ์ค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ แนวทางดำเนินงานของบริษัทเขาก็เป็นแบบ มันสามารถเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือการสื่อสารมันไม่มีสะดุดอ่ะ คือมันสามารถสื่อสารได้เป็นแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ มันน่าเชื่อถือนะตรงไปตรงมาอะไรประมาณเนี้ย ต่อให้คุณจะเป็นหุ้นระดับแบบโห super stock เลยแม่งหุ้นเติบโต พันล้านเท่าอย่างเงี้ย ผู้บริหารถ้ามันเป็นคนไม่ดีอ่ะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่โกงเป็นคนเลวไม่มีจรรยาบรรณไม่มีหลักธรรมาภิบาลเนี่ย นะผมบอกเลยว่า เละนะผู้ถือหุ้นมันก็เละหมดอะนะก็ขาดทุนแล้วก็เสียมูลค่าเวลลงไป นะ1 ใน 4อย่างเงี้ยสมมติ ก็เป็นสิ่งที่นะก็พูดได้ยากแล้วกันแล้วก็ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ หรือเอ่ยได้ปะ ไม่เอ่ยดีกว่าเอาก็ผมแค่ยกตัวอย่างแล้วกันนะ ก็ บริษัทไปอะไรนะเขาเรียกว่าไงลงทุนในบริษัท ร่วมทุนจัดตั้งบริษัทย่อยแล้วก็ถือหุ้น แล้วก็ให้อีกบริษัทนึงบริหารซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับทางธุรกิจโดยตรง หรือว่าอะไรอะด้วยการให้เหตุผลของผู้บริหารเขานะ แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นสัปดาห์หนึ่งก็ผู้บริหารเขาก็ขายหุ้นตัวเองออก นี่มันก็แสดงถึงแบบ มันคือมันน่าเกลียดอะนะต่อให้มันไม่ถูกกฎต่อให้มันจะไม่ผิดกฎหมายอะนะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ ไอ้เหี้ยคนเห็นมันก็รู้อะ ขนาดผมไม่ใช่คน ฉลาดอะไรเลยแต่ผมยังรู้ออกมันแบบ มันใช่ชัดๆอะ คือมันทุเรศมากเนี่ยพูดจริงๆพูดตรงๆเลย ก็ คุณก็ดูเอาแล้วกันนะศึกษานะ น้ำหนัก อย่างที่ผมบอกแหละนะ ผู้บริหารเนี่ยผมก็ ขอให้ยืนหนึ่งเลยนะ ทำอะไรให้นึกถึงผู้มีส่วนได้เสียทุกส่วน นะ ถ้าผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญ กับผู้มีส่วนได้เสียแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีวันที่ทำให้นักลงทุนอย่างเราเนี่ยหรือเจ้าของกิจการเนี่ย มันสามารถมั่งคั่งเราก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีหรอกนะ พยายามมองหาผู้ถือหุ้นที่ เขาเรียกว่าไง เห็นผลแบบอะไรให้ความสำคัญกับ ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจมากกว่าผลลัพธ์ทางบัญชี นะพูดง่ายๆเลย อย่าไป ยึดติดกับว่าอุ้ยเขารายงานแบบผลประกอบการมาดีแล้วก็ ขาดการสื่อสารในเรื่องของผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจ ในของธุรกิจของตัวเองอ่ะ คือถ้า เขาเรียกว่าไงอะจริงๆคนไทยหรือว่า คุณหลายๆคนเขาก็น่าจะรู้ นะ เราสามารถดูได้อยู่แล้วแหละว่าใครโกหกใครมาโกหกก็ลอง ปะติดปะต่อนะ กลยุทธ์วิสัยทัศน์ หรือวิธีการของบริษัทในการดำเนินงานว่า มันเป็นไปได้จริงไหมนะ พยายามศึกษาเอาแล้วกันนะไอ้เรื่องเนี้ย การดูผู้บริหารว่ามีความซื่อสัตย์ มีจริยธรรมมีธรรมาภิบาลเนี่ยมันจะดีไม่ดีเนี่ยมันก็ นะมันก็อยู่ที่ ความใส่ใจในการที่จะ มองตรงเนี้ย นะก็เป็นเรื่องที่ได้ยาก แล้วก็ ผมก็ไม่ใช่คนที่ไปลงทุนแน่นอนนะในไอ้บริษัทตัวนั้นนะเพราะผมก็ไม่ชอบนะ ผู้บริหารมันก็อย่างนั้นแหละ พูดไปเดี๋ยวไม่รู้จะผิดกฎหมายเปล่าไม่พูดแล้วกัน นะผมไม่มีวันไปลงทุนแน่นอน กับไอ้พวกผู้บริหารที่มันขี้โกงไม่สุจริตแล้วก็เล่นแบบ เล่นยังไงเล่นอย่างเงี้ยก็แบบ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ที่เขาว่าเป็นมันนี่โกงมันนี่เกมอ่ะก็ ไอ้พวกนี้ผมไม่ยุ่งแน่นอนแล้วก็จะไม่มีวันเข้าไป นะสนใจแล้วก็ใส่ใจเลย ต่อให้มันจะโตต่อให้มันจะแบบเป็นมีโอกาสที่จะพลาดกำไรมหาศาล แต่ผมยอมไม่ไปแลกกับการที่ทำให้เกิดผลขาดทุนที่แบบ จากแบบบางที100มันอาจจะเหลือ10เลยอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาแน่นอนนะ ก็นี่แหละ ผมก็ทำมา present นะแบบว่างเปล่านะ ก็ท้อแท้แหละ คนไทยก็บอกว่าท้อแท้กับตลาดหุ้นไทย ผมก็ท้อแท้นะ แต่ผมก็ไม่สนใจ นะเพราะผมก็เลือก หุ้น ของผมอยู่แล้วนะ ผมมีหลักการแล้วก็ การให้คะแนนผู้บริหารแล้วก็ในหลายๆอย่าง นะก็ตามติดชีวิตของหุ้นนั้น เป็นชีวิตจิตใจเลย ก็ดูละเอียด ละเอียดจริงนะก็เหมือนก็คิดว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเรามีสิทธิ์ที่จะรู้ทุกอย่าง หลักการของ การ scuttlebutt ก็คือแบบการไปสืบหาข้อมูลอะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะมีทั่วไป ก็ลองไป search หาดูนะทุกวันนี้ โลก ออนไลน์พวกนี้มันไวนะมันไปได้ ทุกทิศทางเลยข้อมูลมันทิ้งไว้ตลอดอยู่แล้ว ก็ลองไปศึกษาดูนะ แล้วก็อย่าไปเชื่อ ไอ้พวก คนที่มันแบบเขาเรียกว่าไง ชวนซื้อหุ้นหรือว่าโม้เกินเหตุอ่ะมีคำพูดที่แบบเกินความจริงอ่ะ คำพูดน่าเบื่อคำพูด ที่ใช้กันทั่วไปอะไรพวกนี้ก็อย่าไป เขาเรียกว่าไงอย่าไปฟังเยอะนะ ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเงินคุณเองอ่ะ คุณถือเงินคุณเอง คุณเอาเงินคุณไปลงทุนด้วยตัวเองดีกว่า นะ อย่างน้อยมันพลาดมันคือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จริงๆนะดีกว่าเราเอาเงินตัวเองไปฝากให้คนอื่นลงทุนแล้วเขาลงทุนอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง จริงๆอ่ะไอ้คนที่ไปลงทุนให้เรามันก็ไม่ได้เก่งไปกว่าเราหรอก จริงๆถ้าเราเข้าใจธุรกิจหรือว่าเข้าใจเศรษฐกิจหรือเข้าใจอะไรเนี่ยเราลงทุนเองผมว่าผมยังเชื่อมั่นเลยว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะ ไม่ว่าจะตลาดไหนตลาดต่างประเทศหรือว่าตลาดในประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งตลาด Forex ตลาดทองคำพวกนี้ คุณถนัดอันไหนคุณมีความรู้คุณมีจริตที่ชอบอันไหนคุณไปตรงนั้นเลยนะครับนะเชื่อผม แล้วก็ EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ ก็เกลียดมากนะพวกผู้บริหารที่มันขี้โกงแล้วก็เอาเปรียบนักลงทุนน่ะ ก็เท่านี้แหละมาระบายให้ฟังเฉยๆนะ ก็อย่าไป เขาเรียกว่าไง อย่าไปรับข่าวร้ายมากเกินไปนะมันก็ไม่ได้กระทบ กับเราทุกอย่างหรอก ก็ลองศึกษากันไปนะลองดูโครงสร้างดูอะไรไปเรื่อย นะพยายามหาความรู้ตลอดเชื่อผมนะ ก็สวัสดีครับ